สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับของ น้ำพุเห็นไหมฮะ ที่นี่ของประเทศเวียดนามนะครับ ที่เขาว่า ตึกสูงที่สุดของเวียดนาม 81 ชั้นนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเงยขึ้นไปให้ดูนะครับว่า สูงขนาดไหนนี่ดูนะ โอ้โหเห็นไหมฮะ เนี่ยแหละครับที่เขาว่า สูงที่สุด ในประเทศเวียดนาม 81 ชั้นนะครับ นี่โอ้โห สูงมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเลย นะฮะแม่ บรรยากาศต่างจากประเทศไทยนะครับ ต่างจากประเทศไทยมาก นี่สวยมาก นะครับ นี่ แล้วก็สูง โอ้นู่นแน่โอ้โห สวยงามมากทีเดียว นะครับนี่เป็นนะ